อันนี้นะคะจะเป็น ขึ้นเชิญดูได้นะคะ เป็นลายพระหัตถ์นะคะของสมเด็จย่า
นี่คือความสามารถของเยาวชนวัย 15-16 ปีที่อาศัยช่วงเวลาปิดภาคเรียนมาทำงานหารายได้พิเศษ
พระพาตรีมุขค่ะ ก็เป็น ตั้งอยู่ที่อยุธยานะคะ
ที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
นะคะธีมแห่งการเฉลิมฉลองสิริราชสมบัติครบ
ทั้งนรับโรจน์วัฒนวงศ์และปาจรีศรีนวัฒน์
42 ปี 22 วันค่ะ
กำลังจะขึ้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่
ก็โซนนี้นะคะจะเป็นชีวิตในวังสระปทุมนะคะของเจ้านายสกุลราชในขณะที่อยู่ในวัง
4 โรงเรียนสายปัญญารังสิต ภารกิจของทั้งสองคนคือต้อนรับผู้ชม และนำชมนิทรรศการพระราชประวัติราชวงศ์จักรี
ก็ทางด้านขวามือที่
พระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ที่จะแสดง 20 วันที่ฝึกฝนเรียนรู้จดจำเป็นโอกาสที่ดี
ส่วนบรรยากาศที่เห็นนะตอนนี้นะคะ
ที่นรับและปาจรีไม่ปล่อยให้ผ่านไป
พระราชพิธีสำคัญ
ทำให้เธอสามารถบรรยายนิทรรศการได้ดีเกินวัย
แล้วก็พระราชพิธีเนี่ยก็จะแบ่งเป็น3แบบค่ะนำชมนิทรรศการค่ะ ในหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ค่ะ ก็จะนำชมทั้งสองอาคารจะสลับวันกันอยู่เวรนะคะ มันจะมี2ตึกค่ะ ตึกหนึ่งก็จะเป็นพระราชประวัติของรัชกาลที่ 9 แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์อีกตึกหนึ่งก็จะเป็นพระราชกรณียกิจค่ะ ที่ในหลวงได้ทรงทำโครงการต่างๆขึ้นตั้งแต่ครองราชย์ค่ะ สนุกด้วยแล้วก็ เป็นอะไรที่ยังไม่เคยทำภาคภูมิใจที่แบบได้มาทำงานนี้ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ คือเนื้อหาเยอะมากก็จะ เน้นเฉพาะจุดหลักๆอะค่ะ คือบางครั้งคนที่เข้ามาชมอาจจะไม่ได้เนื้อหาทั้งหมดกลับไป เราก็จะให้เขาได้รู้สึกว่าซาบซึ้งใจภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย แล้วก็อยู่ใน การปกครองของรัชกาลที่ 9 ค่ะ
ก็หนึ่งเลยอยากหาประสบการณ์ ส่วนสองก็คืออยากหารายได้พิเศษเพื่อเป็นทุนการศึกษาค่ะ ก็อยากจะช่วยพ่อแม่ด้วยอะค่ะ เพราะว่า เรา อยากจะแบ่งเบาภาระท่านนะคะ ก็เลยถ้ารายได้ส่วนนี้ได้มาก็ส่วนหนึ่งก็อยากมอบให้ท่านเหมือนกันค่ะ ก็รู้สึกหนึ่งเลยภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย ที่มีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนี่ยเป็นพ่อหลวงของแผ่นดิน ซึ่งเราได้เข้ามาทำงานตรงนี้ทำให้เราได้ซาบซึ้งเกี่ยวกับงานหลาย ๆ อย่างที่พระองค์ทรงทำตั้งแต่ขึ้นครองราชย์ณปัจจุบันนี้พระองค์ก็ยังทรงเหนื่อย ซึ่งเราในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็อยากจะช่วยพ่อของแผ่นดินค่ะ ก็หนึ่งได้ความรู้เลย แล้วก็ประสบการณ์ที่แปลกใหม่ที่ไม่เคยเจอมาก่อนค่ะ ก็สนับสนุนค่ะ เพราะเห็นว่า งานที่เราจะทำเนี่ยเหมือนเป็นอาชีพในอนาคตที่เราอยากจะทำด้วยอยู่แล้วอะค่ะ คือตั้งใจอยากจะเป็นล่ามอะค่ะ เป็นไกด์อะค่ะกับชาวต่างชาติ สวัสดีค่ะ เชิญรับเอกสารด้านนี้ก่อนนะคะ
รู้สึกดีใจนะแล้วคือเขาจะได้ใช้เวลาว่างระหว่างปิดภาคเรียนของเขาเนี่ยค่ะให้เป็นประโยชน์ได้มาทำงานได้มาเรียนรู้การทำงานการอยู่ร่วมกันความรับผิดชอบในหน้าที่การงานที่เรามอบให้เขาอะค่ะแทนที่จะเวลาว่างไปเที่ยวเตร่หรือว่า ติดเกมหรือมั่วสุมยาเสพติดอะไรเนี่ยค่ะเขาได้มาทำงานแล้วก็ที่สำคัญเขาก็ได้รับความรู้แล้วก็มีรายได้ช่วยเหลือผู้ปกครองได้นะคะช่วงเปิดเทอมแน่นอนเขาต้องได้เยอะอะค่ะเพราะว่าพระราชกรณียกิจของพระเจ้าอยู่หัวเราก็ทราบอยู่นะคะมีหลากหลายมากแล้วก็มีปรัชญามีแนวคิดในการทรงงานของพระองค์อะค่ะเด็กทำทุกวันเรียนรู้อย่างดิฉันเนี่ยนะคะอยู่มาเนี่ยก็ยึดมาหลายๆอย่างในแนวคิดหลักปรัชญาที่ท่านทรงสั่งสอนนะคะเอาเป็นแนวคิดในการทำงานเพราะฉะนั้นเด็กมาซึมซับตรงนี้คิดว่าเขาคงจะได้เก็บอะไรดีๆไป จากงานที่เขามาทำเนี่ยค่ะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือในการ ศึกษาเรียนรู้ของเขาต่อไปอะค่ะ
ด้านนี้นะคะจะเป็นช่วงเวลาที่